ล่าสุด All England สองพันยี่สิบ สถิติเป็นน้องหมิวที่เอาชนะ he ping jiao ไป สองต่อหนึ่ง เกมค่ะ
ครับ อา
แจกเร็วดีเลยค่ะ he ping jiao แก้ไขแบ็คแฮนด์พลาด
ไถดีครับลูกนี้ เลือกมุมไหนดี อา
ทำได้ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ถอยไปแล้วเลือกตบลงแบ็คแฮนด์ของ he ping jiao ค่ะ
ไถดีครับลูกนี้ เลือกตรงไหนดี อื้อฮือ เราตบไป โอ๊ย ออกอีกครับ
ลงไหมอื้อหื
ออกข้าง
อ
ผมเป่าไม่ทัน
โอ้โห เราจะเข้าไปจ้องข้างหน้าค่ะ กลายเป็นโดน he ping jiยวกระตุก he ping jiยวได้เกมแรกไปก่อนค่ะ ยี่สิบเอ็ดสิบห้า นะคะ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวแล้วกลับมาชมเกมที่สองค่ะ
เนี่ย พื้นที่ข้างหน้าก็จะเปิด
ค่ะ
โอ้โฮ เกี่ยวดีครับ
เนี่ยแต่แต่ถ้าเราอยู่ข้างหลังแล้วอยู่ดีๆแล้วไปฟาดต้องระวัง
โอ้
he ping jiยวเขาเป็นคนที่รับดีค่ะ
โอ้โฮ เขาฟาดมาลูกนี้
เจอโฟร์แฮนด์พอดี เราสวนไปก็เลยเขาเหมือนกระชากโฟร์แฮนด์สั้นใส่เราได้อีกทีหนึ่งค่ะ
อืม นะพอดีคำเขาอะ สวยครับลูกนี้ โฉบเร็ว ๆ ครับ อา แล้วยัดเข้าตัวไป โอ้ย บานออกข้างอีกครับ นี่คือสิ่งที่น่าเห็นใจนักกีฬานะ โอ้โฮ ไม่ได้ครับ ยอมครับ ตรงนี้ต้องยอม
ค่ะ พอโดนโฟร์แฮนด์ลึกๆเนี่ยเราแก้ไขไปโด่งนะคะ เลยโดนซ้ำเลยค่ะ he ping jiยวก็เอาชนะน้องหมิวพรปวีไปค่ะ ยี่สิบเอ็ดสิบห้า ยี่สิบเอ็ดสิบหก
ครับ
ภาษากาย he ping jiยวจริงๆก็ค่อนข้างกดดันนะ
อืม
นะ เพราะเขาลงมาเขาก็ต้องอยากจะปิดเกมให้ได้ค่ะ
นั่นหมายความว่าจีนก็เอาชนะเราไปด้วยคะแนน สามต่อศูนย์ นะ
ค่ะ
นะครับ